ครับสบายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนเดอ้อพี่น้อยเนาะเปิดคลิปมาเมื่อนี้พี่น้องก็อยู่ที่หมูบ่บ้านกรมักกรทันอีกคือเก่าในาทางผู้ชมเนาะโดยป้าบรรดาข่าวมา่น,นี้ถือว่าโดนพ่อสมควรพี่น้องเยทั้งว่าเป็นปีแล้รัชกาลเนาะประเทศบรมาพี่น้องเอรุณข่าขวมาหาทั้งลุงสมวังพนพี่น้องประเทศบรมนาถมาหาเราแข้งแต่พนเละเนาะแต่เขา้าซอยพนพี่น้องเนาะซอยเท็ด กระตอบห้เพื่อนอันตอนยุ่ลุงน้งอยลุงยังตี้พ่แ,แหละทำนี่กรบเท็เลยเห็นแล้วก็เลยข่าวมาวเวียนมาลีน้ำาก่อนพี่น่อยเนาะโดยสบายดีลุงเด้อโดยคือเก่าปะยูดดีไม่แห้งอยู่ออไปยังแรกขอีมือ่น่คือเก่าอะบงอันตังนังก็โดย เหตุงานคือเก่าอ่ะแหละเออส่งน้ำมันกเก่าเตรียมเบรดุ่ยอย่างอะแลเนาะอืเรียวมันมีเลยเดพอดีมีผู้ใหญ่รุงเลยเพระว่าอ่าผู้ที่เพิ่เคยติดตามมาแหละเพว่าเขาไปเบิ่งลุงสมบังในดูเพว่าเป็นจังไรขอมือนี่บริหินหน่าหินตาแล้วแต่ดุนแล้วสันตั้งแต่ข้าวตะกี่เนาะ อยู่ไปอะไรเขาเขามีบนอยู่บนเสาโดยดิอันนี้ยังอยู่ยินเข้าไปเลยโดยเจ้ายังนอนอยู่นี่ย่บ่อขมือนี่นอนนอนอยู่นี่จีขู่มือป้องตัวบาหมื่อนอนบัดบมบนอนบัดบบเออบัดเมื่อใดมีเวียกกะบอดไมาเนาะอันนี้ไพ่เสืคือว่ามาใหม่เจ็ดจ้ากับเจ็ดชุกเจ็ดเจ็ดจ้าต่อไปหาามาใหม่ เออหาน้ำไม้คลายแกนซุกนั่นมาใช่มาทางไหนห้าลูกกัดเลยแล้วบ่แล้วมาใช่จากคนมาใช่คุณและแถวหลักแปดอยู่กันกับจันจานเออก็มีหมู่เราบ่นเนาะแล้วแล้วก็มานอนอยู่ไหนบ่บ้านอนบกนเออดูกันหลายคนกำมวนแล้วเนาะสามคนสี่คนยังเหลือที่ชั้เจ้านอนอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะเาไปเลยสิ แต่ก่อน,น้องน้อยพี่น้องโฮมคามนี่วันนี้ไปป่าหรอป่ะเนี่ยเออจ้าประไปตีน้ำลาบบอลงอยนะไปไปเทืองไปเทองอะไรจักเทืองจะไปไปสอง,งเทือสองเทืออ๋อไปตอนคนคนที่เดือนนี่แล้วเออ,อไปช่วงนั้นทีเรากค่ยังบร่ได้เลี้ได้เพือนเราก็ได้ยังคือเก่าอันและ เลี้ยวครึ่งนึ่งแล้วมุ่งหลังคาไปมุงหลังคาหรือว่าจะเบิ่งในคลิปบ่จะเห็นนใคลิ้บ่ไปเบิ่งตอนนั้นเออเบิ่งจริงๆเลยตั้งไปลินลำลา่เหนือได้ทีอืมไปลินนลำลา่เตี้ยเป็นยังไง้าครับยิ่บอกเพื่อนทางน่ะเรืองเราครับค่ะคือที่อืมพักกันข่าวกินอะไรกันยังนี่ยังไม่กินนะยังไม่กินยังไม้ เทำไมไลารอเก่งต้นเลงเนาะหากกระเจ้าเนาะบอยู่ติเนพนุิเพลนปบอมได้ขายนแนมนะรบอเบน,ะ,เนะ้นึขายต้นึงคือเก้าบอเป็นคือเก้าบตายเลย,ยคือเก้าเออนี่จะโตเบ้จะเด่น เป็ดตัวเจป็ดตัวโอ้จะบล่อยปล่อยนะผูกบ่ปล่อยแค่นี้ไปเถอะปล่อยแค่นี้โอ้โ่อเดือเบิ้งมันเนี่ยแล้วก็รัดเอาเนาะอืมไอ้คือยูลาดับมูฟเวตอ่พอแบบในเลทพี่น้องเลี้ยงพออันช่วยๆกันแล้วอ่าพอมีเบียกเห็ดว่าชั้นซะเอออยู่ล่าแบบบอนั่นเนาะเลี้ยงหมูน้ำบ่เคอมีห้งหมูเลี้ยงซะไม่ซื้อบ่ เอองวจะได้จากโต il, ั่นะเมนบงงว่าจะบ่าขายน้ำเล้งัวตะกี่นบ่เออยังยังบ่เพเนาะเอาออกมานละะได้หันที่บ้าน่อยนแอนเพิ่นให้ออกบ้านหนไนบ่ดูไปไหนบ่บ่มีาะเอบ่มีเนาะกิน เออบันี้จะออกมาบบเาแล้วเขยาแล้วบูญนาบูญยากินเลยเออบันี้เอามาเลี้ยงอยู่นี้บับเนาะมีตูนกวนงัวเพิ่นพี่น้อยสามตัวส่วนยังมันออกลูกออกอย่างเจ้าขังมันตลอดว่ามันกับบ่อหนิแหละมันบ่มีตัวผสมเียมันไปหากเอาออกมาหนิบ่อเออปล่อยไปได้เลยเนาะยันไปเนาะยันไปอืผลทากระยุดเศร้าพี่น้อย าทางกับเปลือนเลยตกร <laughs> ่มไนะ่มากินร่มในทางขี้ตมจะเปลืกเราไจัเชงเสบๆยนี่เืนทิ้งไปหมดะเออมันทางเปลือนเนาะอยู่กขื้นบนนม้มสมอยอยู่บ่เถียเอออยู่มิดไผก็บูดอยูเออใส่เต้เปล่เนไผก็บานอยู่มันมันหงอยู่พนที รถเขาบางเมียนวงเลยไม่รถเลยวงใครกวตะกี้ยุมนน่มภาวะในนี่มันมีเ<ม>ขาคอยเหนน็นรถเนาะมีคนอยู่เออตะกี้พดัดนั้นอันนี้มันอันนี่ยังพออุ่นใจอยู่ยอยกระโบดเป็นญาติเพระาะว่าไหนแล่น,นบอลปรตู้กรรมเพิ่นบอลเก่าเพิ่นนะไปแล่นนั่งก็ได้ไปบินมาเลยเหนื่อยเราบาดระยางมากอยู่ได้เราบ้าหมดนะบินอะไรที่บิน เละพี่น้อยครัมาเยี่ยมมายามทั้งลุงวังกันเรากันยังสบายดีคือเก้าวเคงแห้งคือเก้าเนาะยังแทมน้ำนี่เละพี่น้อยเลี้ยงเบะเลี้ยงง้เลี้ยงอย่างเราเลยผมมีเลหิตเบอร์สันมื่อใดนั่งกะอาบัดเจ้าไปเบียกไพศาลบึงแหงเจ้าลงจ้าลุงจาเออลอยใหญ่แหงบึงแหงเนาะเออแล้วกับบึงไปที นอ่้ายหม่บ้อันาบลกไล่นองใหม่ที่พอดกินน่น้ม่ไล่น่ะเนาะือว่าผ้ากันหาเอาไปขายทังเถอผู้ชายมีแต่ผู้ชายเนาะบมคือมันยิ่งนะมันยิ่งกับเขาอันปินเพราวผินผู้ชายขับอลนั่นปะเด็นนี่เด็กิกินหาอันนี้แ่นเนาะพอบริสุทธิ์้ยแหละ เข้ากินน้ำแช่ข้อมือนี่ลุงกินซื้อบ่ซื้อเป็นโลเป็นนี่เนี่ได้ซื้อเป็นสอบ่โลเป็นกินโอ้ว่าเน้่ยอะไ้นั่นเนาะกินกินอีกะไรอ่าส้มตัวไม่กินใส่เบ็ดปูเบ็ดปลาในนองในเล็กจีอืมตัวหนึ่งสองตัวแล้วเอมันมันบูมี่ปลาอย่างอ่ะปลาคอปลาอย่างนี้ปลาคอ แล้วก็เอาลุงจ่าไล้เราไปลงหมากลงใส่มันมันเบิดเลยปลากันเลยน้องตอนนั้นท่าว่าคือสิมีปลาหลายตลุ่มนะเคยลงอยู่บ่ลงขันน้ำท่วมมีเออเจ้าเจ้าเคยลงอยู่บ่นหนองตลุ่มนะเคยเลิกบ่เพาว่าเป็นเจ้าอันชอบนองนะคือสิมีเขยมี้ยโอ๊ยบ่โย่ปีงนะว่าด่อ ปิ้งข้าวแน่นเออปิ้งข้าวปิ้งเปียนเบิ่งน้องเป็นทายานใช่ปลายตอนนะมันเอาข้าอข้าบรรเลงเลยนะยังบอกมายังบอกคำๆทีิงัวจะได้ผูกใช่ใช่เท้ามไหมห่มตอกเนี่นบอกเออมาเปี่ยวว่าผูกใช่โทษเดทโทนผลอยู่แล้วทีกบกล่อมได้ยังไงเนี่ยมาแบบเนาะตื่นตาตื่นใจแล้วมันมา ก็ใหญ่เลยเอ้าสิประมาณนี้แหละพี่น้องเบิเ้งสิไปเบิ่งพุ่นก่อนเด้อเ่าข่าวผิดยังอยูนะ่นั่นนะเบิ่งพี่ก่อนพี่น้องแล้วเบิ้งพี่ก่อนอ่าสบายดีเลยหนาวบ่ป้าตัลุงจ่าสบายลุย <laughs> งจ่าเลยป้านอนคนละห้องละห้องเลยบ่อันนี้นะนั่นใช่ใช่ชนอนนั่นใชนี้ใพ่จะนอนตรงนี้ลุงลุงพอดีนอนใช่ใช่ เออนอนเทงเันเลยเอ๋อได้ได้มูมาใหม่แบนี้เนาะโ้ดนหลเป็นปีเลยบ่ละมัอยู่นี่เป็น <c oughs> ปีเลยเออนี่รกบีครขวบนี่นี่ทีเป็นังไได้มาอยู่นี่ลุงคขดได้มาอยู่นี่โอ้ยจ่ไฟผีะเนาะคนตรวจอยู่ ามที่ไปที่มาได้ไหมตอบได้อยู่บ่ก <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวนายจะบอกมีครอบครัวเลิกกับเมียบ่อกประมานไหนเลิกกับเมี่อะไรโอ้เลิกกับเมียกับกับมียครัไบ,<อ>บ,บ,บ,บไปทำงานอยู่ไทยเยป็นอะไไปโอ้โด้วดย้ยเออเกัดกับสิบปลายปีเลยสิบปลายปีแล้วอ๋อเราด้อยู่เหมือนกันใกกลบ่ได้มีเฮือนมีชานบ่โอ้ตัวมี่ก็มีก็อยู่ โดยผู้ไปเป็นพี่ชายลูกเต้าด้วยใช่ลูกเต้าเขาไม่รักลูกเ้าไปไปไปมันเลยเขาก็เป็นมาเดี๋ยวมาคอยน้องซะสักโดยไปหายมาช้าอะไรแล้วโดยวันนี้ก็เลยพากันออกมาอยู่ที่อีบ้านมูจักกันดนแล้วบ่หรือวปล่าไหนใดกับทีมงานลุงจ่าลุงหวังเจ้าหวังนี่กับจักกันดนแล้วที่เป็นมูจักเพลงนรันโดยเป็นนักชี้กับพี่เป็นน้อง ด้วยเขาคนเดียวด้วยสามนุ่มเนาะสามนุ่มสดมีผู้ายผ่านมาเนส่ย่เทนี้สาวดวงนะใช่สาวดวงอันนั่นนะอหัวเลยดิเหล่าเลยเนาะแต่ก็เข้าว่าผู้สายลายแทียมมาเนี่ยนี่เขายามากเลยออ

ป้าต้ลงปีนี่ได้เห็นยุจะถ่ายลงฟีดนะอืดวินจนอยบ่เลยนี่บ่ินนอยบ่ลยนรักหดยนงมันรักมันดีอยู่เนาะม่ได้เงินสลัดอขอดูปกีแล้วดเฮ้ย้ดนี่อไล่รวยดคือกัน เดี๋ยวจนัติเป็นติไปไปเตสตากรรมใ่จ๊ตาเนาะอตอนนี้โตไหมบ่ตวนี้มันอยากบิดมัลบินมาทั้งนี้อยู่อยู่แบบังะเออฝนทั้งทีละอยู่ไปแล้วนะคนสดนีย่งี้บปล่มาต้องอยู่รูลาดอกอยู่แบบธรรมศาสตร์กองต้นไม้ต้นยางไปแหละ มองกเนะนี alors, mm ่ห hmm. นุ่ตุงยังใส่งานได้ใช่ป่ะันนี่ใส่งูใส่นะดูเลยทีไม่หัวบอบ่สบ้านะบ่นอนจานนกคนเดียวเลยนี่นะทุ่งมึงยังใส่งใหญ่นึงอ่ะนะอันนี้ขัด้เปนี่ยนัดเนะเกี่ยงครับเนี่ย ไม่เขาบรดจากหงดอกเอาแบบของเลือเขาเหนยเขาให้เ็เอาไปเขาบ้เอาเลยเกิดาเพ็ดนั่งก็เลยนอนเล่นไปนี่แหละเยนื่อยเล่นนี่แหละธรรมชาติลุงพอีคือนอนหลังนั่นเนาะลายบ่ไก่ไก่เจ้าบ่โอ้ยมนเด็เบิ้งบ้ากับเยออไก่ลุงนี่บ่ไก่ตีบ่ลุงไก่ตีบ่ละไก่ละธรรมดา อ,อ่ท่เออว่าไก่ตีงานนั่นสิอะโอ้ออออคขอ,คอนอนเทิงผนเนาะอือันก็อยงคือนอนอือิแล้วบอ่อถนแบบเป่นได้หรออือคนเขราะาถิ่นไปยังี่าทิ่นงายเลย <laughs> คนคนทุกรถรถทุกขคนแบบเขาอันนั้นเลยเนาะกรท่อเขาแหละขาปล่อยเลยที่ข่อยเลยไม่ได้ผมว่ามียปล่อยเขาว่ะดูไปอยู่ไยู่แว้ดวกอคือได้นาลูกก็วดไปสูไปทังทีเลยไปยืนเลยเดี๋ยวไปขึ้เก่าก็บ่ด้ดิ ได้อยู่เแต่ไบวชไปแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่ในกิเลสปัญหาปัใดอตอดูไปทั้งคนเลยไปในไม่ม่บายังยังีละใกล้ไปอีกหนึงอยู่เป็นวันใ่ไหมจห้กินไปนีนแล้อขอขีก็คือก่หรเองได่เรื้อเรก็พอคนยืนรับกินเลยนี่ก็พอนจับเลยนี่สูไปนี่บ หาเงินหาข้ามได้สิครับซื้อเข่าซื้อน้ำมีได้หาปูหาปลาเย็่อะไรยังไงขายทีขายก็ได้กินขายของก็ห้อยไปนี่แหละก็ได้ซื้อข่าซื้อยังซูนกินช่วยกันหาอะไรเนาะเราไม่ยังไได้ทิ่ยยังไงกินลงไปนี่แหละช่องถ่าอยู่นี่ชองถ่ายชามแต่ลงวังรับบกหอยได้ลงมากเหมือนบอกโดนทีนึ่งแล้วปะ เาปดมอเดียเนาะิ้นปลาเมื่อกนี่เด็ดเดเกินไปดิมีฝนบาแห่งแต่ฝนแห้งจ้ามากเโอ้ยปลาลงดีเนี๋ยวเขาจะให้ตรงไมหันบ่อนนะปลาเนียส่วนไหนะันเาก็เยียนมันลงทีนะเออเขาหน่อเขาหมูัวบอกว่ามีบ่บมูบัวนะปีนี่จะเป็นอะไรบางบุกเลยมันลเป็นแมมัน มันเป็นบุกเป็นยังไงเนนมันจะจายมันอันนั้นไม่ได้ใส่ยโนไม่ได้เห็นีบอกนี่เหรอบุกเอาคือเอาขายใคซื้อโนฮะโนอันขาวๆมันขึ้นมันนโอ้มันตงนาเรงพูนะมหัามันบอกว่ามนเป็นหัวนดอกไม้บอนอ่ะมันอันเนปงใบเออเออแถวหนึงมาเอาอยู่นี่บอกี่เออคือบอเอาลงายะมันบุกปมีคนซื้อกันเลย ผมไม่เคยอยากมาถามป่านเองไอหมูว่เขาไปเอามาปู่มันเออเดี๋ยวต้างลุงมเดี๋ยวถ้าเราปั้นทามที่ปั้นข่อไปใช้พวกตั้มพวกอย่างนี้โอ้นั่นนาเล็งหัวมันแน่หัวมันหัวมันใช่หัวบัวไหลมันก็เอื้อนไหลมันอืมห้ามันนั่นแหละอืมัวมภาษาหนึ่งกันนี่ นาเหลงยังเป็นหัวหัวแรยมันต้องนาคนยังแหลงเนาะมันไม่เกิเครื่องมันดำนี่อ่ามันก็ได้บ่กนาเหลงมันเออมีหัวอยู่ด้วยเครื่องเครื่องนอมันน่ะบ่เออนาแหลงมันเดี่ยวออกหัวอืมอืมไม่ใช่นาฝนนาฝนมันก็เป็นดอกโดยแต่มันเปเป็นดอกและสูบไปแหละเอากลับมาได้ลงมานี่ถึงแล้ววะเว่ยมันจะมายามก่อนพูดแล้วมันจะ มาสื่อคอเออแต่สื่อมคอแต่ย้ำเรงมันเนาะดวงเนเลนหายทุกคนดวงมโอ้โหห้ายจะเื่อนเป็นไเจ้าคิดพรมลงเดียนนี่เป็นเป็นเป็นยังไดแบบคือพมลงอสบายบ่เป็นเบาหวานโอ้ยเป็นเบาหวานบ่โอ้เป็นโดนแลละเป็นไม่ดีกิดี ตะกี้ตะกี้คือบริยินจะว่าวะถ้จะเหลือก็เมี่ยเป็นร้อก็หวานอืมก็ไปกวดเลือดบ้างอะไรมันเป็นห่งเอามันเป็นยังคือเมื่อยะว่ะอยางที่เขาสั้นเขาโดดว่ะอืมอืมมันทกวดเขาว่าหวานแหง้ือเออเป็นกเพื่นข้งกมันเจ้าจะกินข้าวเจ้าสั้นบ่เมื่อย่องนี้แต่มันขึ้นตากขาเว้นหงไปแล้วบครับโดไปวดยงไปก็เว้นหงจ้ำจ้อไปโดดเร็วทไปหากินกับพเห็นอกืน ชอบหวานเขาา่าตาคนว่าแม่นี่ลีเนาะแม่นีเนี่ยเป็นบ er ่ายก็น er ั่งเศร้านี่ยเปเพริเพินไปเรื <h <h MM ่อยๆเนี uh bon <h <h ่ยเป็นเดือนมาได้ทั้งเ้าเพื่อแบบว่าต้องเขาต้องระวังเนาะแบบว่าคลั่งกินด้วยนะคลั่งกินเจ้าคลั่งอย่างนี้ยค่ะคลั่งม้วนโอ้เป็นติ้นเป็นนหวานหวานนี่แหละแป้งอย่างเนี้เนาะม้วนแป้งไข่หมอกไข่มันกินไม่ได้เลยเป็นบ่กไม่ได้เลยเป็นบ่กินไ่ได้กินแล้วมันจะขึ้นโดดหมด น,ออน้สิเมื่อยบูลุนคือเนื้อข้ากับบริงางถ้ามีนัตาไม่ยันเสียนเลือร้ายเลยมันชอกได้คน,นมือนใาเลยไหวได้มนเลย่งวกเนียนเนยนใช้่อน่เน,น้อขลุดนน้ำที่หูขลุเลุกขึ้นก็จะเป็นวิ่งเป็นเวียนนามือขลุดอันตรายเนาะคือน้นไหมใน้ำคัก็ลงนนาหนึ่งโอ้แต่มันแตกําเดิมเดโอ้อันตรายเลยเจอมาลงน้ำระวังไหม

ใช่ไงแต่เนี่ยถ้าสุ่มคือเขาห่อใฝ่ถ้าไลโจนกินอกินพวกนี้ไปใช่ฝ่าทาโจนแบบนั้นนะฝ่าลายโจนแอบนี้ไงอสุ่มแบบคือเอาอิฐก่ไว้เบอร์เขาต้องผูกบาอหรือไงเลย่๋อมีอยู่อยู่ใชุ่่นเพราะมันเกิดมัน พอนี่ไมนจีเกิดจูนั่งยินแบบยินนันพอกคอยจะเกิดเลยแบบยินแบบใฟใหม่นีหละพจะเกิดแต่ะไรชวนขลัไปเล่นกะรกัหนาวหรือปาจะะไรชวนจมกินอะไรกันเลยเป็นยาเป็นยาแก้ไอแบบนึงดีไอเพิ่มม้วนไอม้วนอันนี้รู่าหวานแต่ดีด้วต้องระมัดระวังเนาะเรื่องการอยการกินเพพาะเ่าลุงจ่าคือพร้อมลงมา ต,ตุนอนไม่เดือพมเนี่ผิดบปผิดปกตินะะหนึงมันก็ขนเข่าเนี่ยเขาปกจะเพราะว่าเหวานัยังเอาแน่อยู่เลยเออเดี๋ยวยวางต้มเดี <S <S uh, mm ๋ยวว่างมปุมฟ้าอยงี่เออแซ่บอย่เนั่นะเลือยใชขึ้นแขึนปีกไปย่งนีไม่เท่าไหรบ่คอยนั่นน้อง่อยมักเนาะเดี๋ว่ามันโยาบันัมันโมหยาบเดี๋ยวว่า ุืถ hmm. yeah. well, so yeah. mm ือ hmm. ก uh ็มันขีดพยหนาะัเขาบอกยัไงเบาหวานนี่มันอยู่เป็นเ่องโดแต่ว่ามัดแคไหมันหมูอย่างสั่นมันมันนืสัตือเืาหวานนี่มันเนี้ยนั่นเห็นแล้วเห็นของหวานที่าหา่เหี้ยเราได้เนี่ยคนผิดน่ะเออเนี่ยคนจ่ายไว้ว่าแต่ต้องอะไรเลยนะของหวานเนาะก็คินอยู่แบบว่าเดือนคิดนึงนึงสัตนนะแต่โบราณตานเคยเสียเงอะไรอยู่บ่ าว่มันขื่นน้ำตาลมันลดบ่ทานน้ำตาลมันลดลงจริงเขาเขาจะกินน้ำตาลนะก็นะมองแค่เข่าห่อนห่อนเลยเลยเวยเพราะว่ามันสิมันเท่าได้พอมน้ำตาลก็ดีอย่างนึงอยู่กับบุ๊ดีอย่างนึงนี่หลายแบบให้โทษดีเลยโมกินกับให้โทษดีต้ำตาลลดีานง่ายขึ้นยังกินพอดีนะแล้วเนี่ยไหนทำแบบพอดีก่อนเบื้องห่างกายอยู่กองไปนึ่งนะเหนื่อยมากมันบุบมากเรียบ นิ้ข่มสั่นก็ือ้ผมใจรูดว่ามตัวนีงคืออยวันนี้เขาจอเข่าทำไมีแหงดเอร่้ดัวใจโูดด้วยน้องหันิ้หลังใครก็จะงออูเศรษาไวครับคอยนี่ใครอยู่แบบแบรนด์กินยากินอย่างเนาะจากินยาไปทำประสาทสมุนไพรเนาะดีไปแนนะไรอีกไม่ หนึ่งมันมันสินนดเพิมวลกิ้ลายคือหนามมันลมอ่อเป็โคขึนเคจริงดริงหนามล้มเลยนะพี่ตัวนะอือเดียงเราเนี่ยเออนังไข่โกเบี้ยเนี่ยเบียกินบ่ะเทกินก็กหามือจอกไงเอาไปจีรู้ดีอะเราไปกินได้หรือเราดิก็อยู่ในน้ำเราไรแล้วก็เอามาด้อมเจงฮะฝ่ายถ้าไ้โจนกินยังสินะมมื้องนไว้แล้วเพื่อกะห้ออื้องให้เรากินกินได้เป่กระเต่าบ่อน ไปมือเพื่อนเรื่องเปาดไม่จำจะแก้ไม่ง่ายอีกหนึ่งนะประมาณนี้แหละพี่น้อยเอาโอเคบันจบคลิปก่อนบันเด้อเป๊ะมาเยี่ยมมายามสชเไปยังพากกันสบายดีเยู่เนาะห่างกับวข้ามมาเลยใชสบายดีเน่